Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire.
สวัสดีครับพบกับผมอีกครั้งกับช่างบ้านๆใครๆก็ทำได้ คลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูวิธีการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องครับด้วยตัวเองนะครับ อ่าก็สามารถไปประยุกต์ใช้ได้กับรถทั่วไปนะครับรถเกียร์ก็ได้นะครับ ส่วนน้ำมันเครื่องที่ใช้ผมใช้น้ำมันเครื่องเชลนะครับอ่าอันนี้ก็ไม่เกี่ยงกันว่าจะใช้น้ำมันเครื่องยี่ห้อใดนะครับ อุปกรณ์ก็มีกรวยแล้วก็ลูกบล็อกเบอร์สิบสองนะครับสำหรับรถของผมเนี่ย เป็นรถฟีโน่ไอนะครับหนึ่งร้อยสิบห้ามันใช้ตัว ถอด เป็นประแจเบอร์สิบสองกับเบอร์สิบเจ็ดนะครับอ่ามันมีสองตัวเดี๋ยวจะชี้ให้ดูนะครับอ่านี่นะครับฟีโน่ไอตัวนี้นะครับ ก็สามารถไปประยุกต์ใช้กับรถเกียร์ก็ได้นะครับอ่ามันก็ คล้ายๆกันครับ อ่ะทีนี้ เป็นน็อตเบอร์สิบสองตัวนี้ตัวนี้เบอร์สิบเจ็ดนะครับมันจะมีสองตัวนะครับถอดได้ได้ด้วยกันหมดนะครับตัวนี้ตัวตรงที่ว่าผมจะถอดนะครับ ตัวนี้ก็ถอดได้นะครับมันจะมีกรองข้างในนะครับถอดได้ทั้งคู่นะครับ อ่ะ พอเรารู้ที่ถอดแล้วเนี่ยเราก็จะมาถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับอ่ะ ก่อนเราจะถ่ายน้ำมันเครื่องเนี่ยเราก็ต้อง ถอดไอตัวก้านวัดนี้ออกก่อนนะครับเพื่อจะเวลาเราถ่ายน้ำมันเครื่องเนี่ยน้ำมันเครื่องก็จะไหลออกแบบไม่สะดุดนะครับอ่ะ ถ้าเราไม่ถอดเนี่ยพอเวลาเรา คายน้ำมันเครื่องออกนี่มันจะเป็นแบบ ออก ออกไม่ลื่นไหลนะครับอ่ะมันก็จะ อาจที่ว่ามีเป็นเศษที่ว่าลงเรืออยู่นะครับ อ่ะทีนี้เราก็จะมาเริ่มการถอดกันเลยนะครับ การถอดเนี่ยเราก็จะทวนเข็มนะครับอ่า นี่นะครับ พอเราคลายออกเนี่ยเราก็ จะหมุนกับมือนะครับ อ่านี่นะครับ แล้วก็เอาถาดรอง มารองนะครับ ในส่วนของผมเนี่ยพอเวลาผมถอดเสร็จผมจะเอาลงนะครับขาตั้งคู่นะครับ อ่าอันนี้อยู่ที่เพื่อนๆนะครับสะดวกสะดวกแบบไหนนะครับ แต่ว่าของผมเนี่ยผมจะให้ให้มันอยู่เอียงนะครับเพราะตรงที่ น็อตเนี่ยมันอยู่ข้างนี้นะผมก็เลยอยากให้มันอยู่เอียงนะครับให้มันไหลออกมาให้หมดนะครับ นี่นะครับ พอหมดแล้วเนี่ยเราก็ทำการใส่น็อตคืนนะครับ เวลาขันเสร็จเนี่ยพอเวลาขังล็อกสุดท้ายเนี่ย แค่นี้พอนะครับอ่านี่นะครับอ่าประมาณเท่าของผมนะครับพอเวลามันร้อนมันจะแน่นเองนะครับ อ่ะทีนี้ ขั้นตอนการเติมน้ำมันเครื่องครับ วิธีที่ว่าง่ายๆนะครับที่ว่า เราเติมแบบไม่ล้นแล้วก็ไม่ขาดนะเราก็ดูที่ฝานี่ก็ได้นะครับอ่า นี่นะครับ บางยี่ห้อบางรุ่นมันไม่เหมือนกันนะครับของผมรถฟีโน่ไอนะครับมันจะติดอยู่ที่ฝาตัวนี้นะครับฝาก้านวัดนะครับนี่นะครับ มันจะเขียนอยู่นะครับเจ็ดร้อยสี่สิบนะครับอ่า นี่นะครับ เจ็ดร้อยสี่สิบนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ให้มัน ตามที่ว่าก้านวัดระบุนะครับบางเครื่องมันก็จะติดอยู่ที่ข้างแคร้งนะครับอ่า แต่ว่ามันก็น่าจะมีระบุหมดนะครับแต่ว่าอยู่ที่การวัดหรือว่าอยู่ที่แคร้งเนี่ยก็ต้องไปดูอีกรอบนึงนะครับ อ่ะส่วนน้ำมันเครื่องเนี่ยของเชมันไม่มีที่วัดนะครับ อ่ะผมก็จะใช้ไอตัวกระป๋องของคัสตรอนนะครับ ก็เคยซื้อมาใช้อยู่นะครับก็ใช้ดีนะครับ อ่ะนี่นะครับเราก็จะเติม ประมาณ ข้างล่างตรงที่เจ็ดสิบเอเจ็ดร้อยห้าสิบนิดนิดหน่อยนะครับอ่ามันก็จะได้ สี่ร้อยเจ็ดสิบพอดีนะครับอ่า อ่าทีนี้เราก็ตวงวัดนะครับ ของเชลมาไม่มีที่ตวงวัดนะครับอ่ะ อ่ะประมาณนี้นะ อ่าเดี๋ยว เราลองเติมดูนะครับว่ามันจะได้ตามที่ว่าการวัด บอกหรือเปล่านะครับอ่ะนี่นะครับ ก็ทำการเอากลวยนะครับแล้วก็ ใส่เข้าไปเลยนะครับ อ่ะเรา หลังจากที่ว่าเรา กรอกน้ำมันเครื่องเสร็จหมดแล้วเนี่ย ทีนี้ เราก็จะมาพาดูนะวิธีการวัดนะว่ามันได้ตรงตามที่ว่าเครื่องต้องการหรือเปล่านะ ไม่ขาดไม่เกินนะครับอ่า เราก็ยกขาตั้งคู่ขึ้นมานะครับ ให้มันเครื่องอยู่ใน ได้ระดับตรงนะครับอ่า ทีนี้ เราก็เอาการวัดเนี่ยจะให้ดูนะครับนี่นะครับมันจะมีขีดอยู่นะครับขีดตรงนี้เนี่ยอ่าขีดที่ว่าพอดีที่สุดแล้วนะครับทีนี้เราก็เอาจุ่มนะครับ ยกขึ้นมานะครับสังเกตว่ามันจะพอดีเลยนะครับมันเลยนิดหน่อยนะพอเวลาเราสตาร์ทเนี่ยมันก็จะ พอดีเลยนะครับอ่า ทีนี้ก็ เป็นการ เสร็จสิ้นนะครับวิธีการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับอ่าก็สามารถไปประยุกต์ใช้กับรถ คัน อื่นก็ได้นะครับหรือว่ารถที่ว่ามีเกียร์นะครับอันนี้เป็นรถออโต้นะครับ ส่วนน้ำมันเครื่องที่เหลือเนี่ยเราก็เก็บกักไว้ได้นะครับ ถ้าเราเติมสามครั้งเนี่ยเราก็จะได้น้ำมันเครื่องอีกลิตรหนึ่งฟรีๆเลยนะครับอ่าที่ว่าผมไม่อยากซื้อของ ของเจ็ดร้อยมิลลิลิตรเนี่ยก็เลยเพื่อจะทำแบบนี้นะครับอ่าก็สำหรับคลิปนี้ถ้าเพื่อนๆคนไหนเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามช่องของผมด้วยนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ